สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับผมไมค์คนแสวงหาครับคนเล่าเรื่องคนเล่านิยายนิยายพื้นบ้านนิยายปรัมปราอาถรรพ์ไพรอาถรรพ์ป่านิยายชาวบ้านเรื่องเล่าชาวบ้านครับ สำหรับวันนี้ครับเป็นเรื่อง พญาสมิงล่ามนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่านั้นอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่มีมานานในต่างแดน แต่สำหรับคนบ้านป่าในเมืองไทยตำนานแบบนี้ก็มีเล่าต่อๆกันมา ว่ากันว่ามันเป็นหมาดำตัวขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่าลึก บ้างก็ว่ามันเป็นหมาผีปอบหมาผี บางคนเคยเห็นมันบอกว่ามันใหญ่กว่าหมีสองเท่าเวลายืนสองขา มันชอบออกล่าเวลากลางคืน มันจะกินเฉพาะหัวใจของมนุษย์อย่างอื่นจะไม่กินเลยเพราะดูจากศพที่ถูกมันฆ่าพวกพรานหรือชาวป่าจะกลัวมันมากเพราะมันยืนสองขาแบบคนและสามารถขึ้นต้นไม้ได้ทำให้ไม่มีใครอยากจะเจอมัน มันจะอาศัย หากินในป่าจะจับคนที่หลงเข้าไปในเขตที่มันอยู่กิน ว่ากันว่ามันกลัวไฟและวัตถุที่เป็นเงินเท่านั้น มันไม่ค่อยออกมาจากป่าลึกแต่ระยะหลังครับมันเริ่มจะออกมาหากินตามแนวชายป่าใกล้หมู่บ้านมากขึ้น เหมือนกับว่ามันจะขยายอาณาเขตออกล่า ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวป่าต้องคอยระมัดระวังตัวมากขึ้น ชาวบ้าน ที่หมู่บ้านเริ่มได้รับความเดือดร้อน จนต้องปรึกษากันว่าจะเอายังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น มีพวกพรานบางกลุ่มพูดคุยกันว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่สัตว์ป่า แต่น่าจะเกิดจากคนที่ฝึกวิชาหรือคนที่เล่นของและของเข้าตัวซะมากกว่าเพราะดูจากลักษณะการกินเนี่ยมันเลือกกินเฉพาะหัวใจ ไม่แตะต้องชิ้นส่วนอย่างอื่นเลยหรือเนื้ออย่างอื่นเลยไม่กินเลยเลือกกินเฉพาะหัวใจ บางคนก็เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าทั่วไปอ่ะเวลาจับสัตว์กินเนี่ยมันจะกินเกือบทุกอย่างคือไม่สนแล้วมันจะกินไม่เลือกแต่เจ้าตัวเนี้ยกินเฉพาะหัวใจ แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นตัวมันชัดๆมีแต่เห็นไกลๆมันเริ่มจะเข้ามากินคนในหมู่บ้านมากขึ้นเมื่อคืนจากเมื่อก่อน กินเฉพาะคนที่หลงเข้ามาในเขตที่มันอยู่อาศัย แต่มันเริ่มเข้ามากินเข้ามาเรื่อยๆติดเริ่มจากแนวป่าติดต่อกับชาวบ้าน แล้ว ว่ากันว่ามันจะออกหากินวันคืน15ค่ำเท่านั้น และคืน15ค่ำ มันก็เข้ามาลากคนในหมู่บ้านเข้าไปกินอีกคนหนึ่ง มันกัดกินเฉพาะหัวใจและปล่อยร่างคนตายไว้ตรงชายป่า แล้วมันก็หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย ข่าวจากการที่คนในหมู่บ้านถูกเจ้าหมาป่าในดงดิบเข้ามาลากไปกินถึงในหมู่บ้านเริ่มแพร่กระจายออกไป ทำให้คนในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัว เพราะเจ้าหมาป่าตัวเนี้ย ไม่มีใครเคยเจอมันมาก่อน และไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนมันไปยังไง มันไปมาแบบไร้ร่องรอย และคน เคยบอกว่าลูกปืนธรรมดาน่ะไม่สามารถฆ่ามันได้ แต่ที่สังเกตคือเจ้าหมาป่าตัวเนี้ย มันจะออกฆ่าคน แค่วันที่15ค่ำเท่านั้น วันอื่นเจ้าหมาป่าตัวนี้ก็ไม่ได้ออกมาเลย พรานชด พรานหนุ่มของหมู่บ้าน ก็เข้าไปปรึกษากับหลวงพ่อจันทร์ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของเขาตอนยังเป็นฆราวาส ซึ่งเป็นพรานที่เก่งมาก แต่ด้วยสำนึกว่าฆ่าสัตว์ไปเยอะ เลยตัดสินใจออกบวชเพื่อทดแทนและแผ่กุศลให้กับสัตว์ที่ เคยถูกเขาฆ่า หลวงพ่อครับ ไอหมาผีตัวเนี้ย มันเข้ามากินคนในหมู่บ้านเราแล้วนะครับ ตอนนี้ หลวงพ่อได้ฟังก็บอก เอ้าแล้วมีใครเคยเจอมันหรือเห็นมันบ้างไหมพรานชดก็บอกว่าไม่มีครับ มันไปมาแบบไร้ร่องรอย เรียกได้ว่าเหมือนผีเลยครับ จะตามรอยก็ไม่มีรอยให้ตามครับ ไม่มีรอยอะไรให้เลย ผมเลยเข้ามาปรึกษาหลวงพ่อดูครับ หลวงพ่อก็พูดไปว่าข้าน่ะเลิกยุ่งเรื่องพวกนี้มานานแล้วไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง พรานชดก็บอกว่า อย่างน้อย หลวงพ่อก็น่าจะพอรู้นะครับ ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับมันเป็นสัตว์ประเภทไหนหรือยังไง หรือตอนที่หลวงพ่อยังไม่บวชเคยเจอมันบ้างไหมครับ หลวงพ่อพูดขึ้นว่า จากฟังที่เองเล่ามานะ ข้าว่านะไอสัตว์ตัวเนี้ย มันคงจะเป็นคนที่มีวิชามากกว่าที่จะเป็นสัตว์ จากลักษณะการกินน่ะและไปมาแบบไร้ร่องรอยน่ะ มันคงเห็นว่าไม่มีใครเข้าไปในป่า เลยหันออกมากินคนในหมู่บ้าน พรานชดก็พูดว่าหลวงพ่อหมายถึงว่า คนที่เรียนวิชาพวกนี้แล้วแปลงร่างเป็นหมาป่า และหาคนกินอย่างนี้เหรอครับ หลวงพ่อบอกก็ไม่รู้เหมือนกันข้าเลิกยุ่งเรื่องทางโลกมานานแล้ว เรื่องแบบนี้ข้าไม่รู้หรอก เองลองคิดดูดีๆ ว่าเหตุเกิดแบบนี้มีอะไรบ้างที่ทำได้ พรานชดนั่งคุยกับหลวงพ่อจันทร์สักพักก็ขอตัวลากลับบ้าน เมื่อพรานชดลาหลวงพ่อกลับบ้านแล้วก็มานั่งคุยกับพวกเพื่อนที่เป็นพรานๆด้วยกัน แล้วก็เล่ากับหลวงเล่าว่าคุยกับหลวงพ่อมานะ อย่างนี้หลวงพ่อก็พวกนั้นก็ถามว่าหลวงพ่อพูดอะไรมาบ้าง ทั้งหมดก็เริ่มคิดว่าหรือเป็นอย่างที่หลวงพ่อพูดวะ และในหมู่บ้านเรามีใครมีวิชาแบบนี้มั่ง เฉพาะในหมู่บ้านเรามีทั้งหมอผีและพรานเก่งๆก็หลายคน แบบนี้จะรู้ไหมว่าใคร พรานชดบอกว่าอย่างน้อย เราก็รู้แล้วว่าไอ้หมาผีตัวเนี้ยมันไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นคนที่มีวิชาอาคม ถ้าอย่างเงี้ยยังพอหาทางแก้ไขป้องกันได้ และทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปบ้านใครบ้านมัน ระหว่างนั้นกลางดึก ก็มีเสียงคนได้ยิน เสียงหมาหอนดังมาลั่นหมู่บ้าน เสียงมันทำให้ทุกคนตกใจ เช้าก็มีคนมาพบหญิงสาวถูกควักหัวใจออกไปกิน แล้วเอาศพไปทิ้งไว้ที่ริมบึงท้ายหมู่บ้าน พวกพรานก็เข้าไปดูศพ ก็อ่านรอยว่า ผู้หญิงคนนี้โดนกัดที่คอ และถูกแบกมากัดกินที่ริมบึง แล้วที่น่าสังเกตเนี่ยน่าจะเป็นไอหมาป่าตัวเดิม เพราะดูจากรอยตีนมันแล้ว และการกินของมันเนี่ยเพราะกินแต่หัวใจ ไม่กัดกินอย่างอื่นเลย แต่ที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อคืนไม่ใช่คืน15 ค่ำแต่มันออกมาฆ่าคน เสียงพูดกันว่ามันเริ่มเข้ามาลากคนอยู่ในหมู่บ้านออกไปกินแบบนี้ พรานชดก็แอบไปสังเกตพวกพรานพวกหมอผีพวกพรานเก่งๆในหมู่บ้านว่าใครมีพิรุธและน่าสงสัยบ้าง แต่ก็ไม่มีใครที่พอจะให้สงสัยเลย ชาวบ้านเริ่มคิดที่จะย้ายหนีออกจากหมู่บ้านแห่งนั้นเริ่มหาที่ทางใหม่เริ่มหาที่ทำกินใหม่ โดยรีบขายที่ขายทางออกไปให้หมดเพื่อเอาเงินน่ะไปซื้อที่ทำกินแห่งใหม่ แล้วก็มีพวกเฒ่าแก่กับหัวหน้าหมู่บ้านน่ะคอยรับซื้อที่ดินไว้ในราคาถูกเพราะชาวบ้านรีบขายชาวบ้านรีบย้ายออกไปเกือบครึ่งหมู่บ้าน เจ้าหมาป่าตัวนี้เริ่มออกอาละวาดบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น และที่พรานชดก็กำลังนั่งคุยกับหลวงพ่ออยู่ที่วัดนั้น หัวหน้าหมู่บ้านก็พาเฒ่าแก่ที่รับซื้อที่ดินมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อถามว่ามีอะไรกันเหรอ หัวหน้าหมู่บ้านก็บอกว่าตอนนี้ เรื่องไอ้หมาป่าอาละวาดหนักขึ้นหนักขึ้นผมเป็นห่วงหลวงพ่อนะครับจะเป็นอันตราย ก็เลยอยากให้หลวงพ่อนะไปจำวัดที่หมู่บ้านอื่นแล้วพวกผมจะไปสร้างวัดให้วัดนี้ก็ปล่อยร้างไปก่อน หลวงพ่อได้ฟังก็ตกใจแล้วก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะโยมพระจะทิ้งวัดได้ยังไงใครได้ฟังก็จะว่าอาตมาได้ ชาวบ้านเขายังเข้าวัดทำบุญก็มีอยู่อาตมาน่ะไม่ได้กลัวหรอกไอ้หมาป่าพวกนั้นน่ะ พวกหัวหน้าหมู่บ้านและเฒ่าแก่ก็บอกว่าพวกผมแค่เป็นห่วงหลวงพ่อก็เลยมาเตือนครับอีกอย่างหนึ่งนะหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อจะขายที่ตรงนี้และเอาเงินไปสร้างวัดใหม่ไปซื้อที่สร้างวัดใหม่เนี่ยก็ได้นะครับ หลวงพ่อก็พูดว่ามีที่ไหนละโยมพระจะขายวัด พวกหัวหน้าหมู่บ้านกับเฒ่าแก่เห็นว่าหลวงพ่อไม่ย้ายวัดหนีแน่ก็ขอตัวลากลับบ้าน พอพวกหัวหน้าหมู่บ้านกลับไปแล้วพรานชดก็พูดขึ้นว่าแปลกดีนะอยู่ดีๆจะให้หลวงพ่อย้ายวัดแถมบอกว่าถ้าไม่ไปก็จะซื้อดูเขาร้อนรนยังไงพี่กลนะเหมือนมีอะไรปิดบัง พรานชดก็เลยขอตัวลาหลวงพ่อกลับบ้านแต่พรานชดอดสงสัยพวกหัวหน้าหมู่บ้านไม่ได้ เลยแอบตามไปดู พวกหัวหน้าหมู่บ้านกำลังนั่งคุยกับเฒ่าแก่เรื่องซื้อที่ดินอยู่ตรงลานบ้านโดยมีพรานชดที่ตามมาแอบฟังอยู่ตรงข้างป่าข้างบ้าน จะเอายังไงดีล่ะ ถ้าหลวงพ่อไม่ยอมออกไปอ่ะ แบบเนี้ยแผนที่เราวางกันไว้ไม่สะดุดเหรอเฒ่าแก่ก็เอ่ยขึ้นมาหัวหน้าหมู่บ้านบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจัดการเอง ว่าแต่เฒ่าแก่นะแน่ใจนะ ว่าที่ตรงวัดที่วัดที่นั้นน่ะสายแร่ทองจะมีเยอะที่สุด เฒ่าแก่บอกใช่ข้าได้ข่าวมาจากผู้ใหญ่ในจังหวัด ว่าพวกเขาเคยสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้แล้วมีแร่ทองคำไหลผ่าน และตรงวัดเนี่ยพบเจอเยอะที่สุด ถ้าพวกเราจัดการซื้อที่ในหมู่บ้านนี้ได้ทั้งหมดเมื่อไหร่ก็เราจะเริ่มขุดทันที และก็ไม่มีใครมาแย่งพวกเราได้ ว่าแต่จะทำยังไงกับพวกที่เหลือที่ยังไม่ยอมขายล่ะ หัวหน้าหมู่บ้านบอกเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง แล้วเฒ่าแก่ก็กลับไปหัวหน้าหมู่บ้านก็เรียกหมอผีโบมีลงมาและกระซิบอะไรบางอย่าง พรานชดเห็นก็แปลกใจว่าเจ้าโบมีหมอผีเขมรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกลางป่า มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พรานชดค่อยๆแอบย่องออกมาจากตรงนั้น แล้วรีบเดินกลับบ้านไป คืนนั้น ที่วัดขณะที่หลวงพ่อกำลังสวดมนต์ในกุฏินั้น ก็มีเสียงหมาเห่าดังระงมขึ้น สักพักเจ้าหมาคนนั้นก็ร้องแล้วก็วิ่งหนีออกไปท้ายวัด เสียงมันเหมือนว่ากลัวสัตว์ขนาดใหญ่ และสัตว์ขนาดใหญ่นั้นก็เดินรอบกุฏิพยายามที่จะพังกุฏิเข้าไปข้างใน หลวงพ่อรับรู้ด้วยญาณ ว่ามีตัวอะไรมาอยู่ก็หยิบเอางัวธนูปั้นออกมาวางตรงขอบหน้าต่างและก็สวดบริกรรมคาถาปลุกเสกงัวธนู แล้วก็มีงัวตัวใหญ่พุ่งออกไป และงัวธนูก็เจอกับเจ้ามนุษย์หมาป่าสัตว์สองตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือดเป็นเวลานาน จนเจ้ามนุษย์หมาป่าก็ล่าถอยไป แล้วเจ้างัวธนูก็กลายเป็นแสงสีทองกลับไปยังรูปปั้นงัวเหมือนเดิม หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า ใช้อวิชชามาทำร้ายกันแบบนี้เพื่ออะไรกันแน่ รุ่งเช้าพรานชดซึ่งได้แอบฟังหัวหน้าหมู่บ้านคุยกับเฒ่าแก่เรื่องซื้อที่ดินก็รีบมาหาหลวงพ่อ พอมาถึงวัด ก็รีบบอกหลวงพ่อว่าเรื่องราวที่ได้ยินมาว่าเป็นแบบไหน ว่าเรื่องที่จะมาซื้อที่วัดที่ดินชาวบ้านน่ะแท้จริงๆแล้วนะมันมีแร่ทองไหลผ่านหลวงพ่อก็เลยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองข้าพอจะเข้าใจแล้ว พรานชดเลยถามด้วยความสงสัยว่า อะไรเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้ยังนะมันมีไอ้สัตว์ประหลาดมาพัดนะ มาจะเข้ามาทำร้ายพรานชด เริ่มปะติดปะต่อว่าอ๋อที่จริงแล้วเรื่องหมาป่าเนี่ยเกิดจากหัวหน้าหมู่บ้านกับเฒ่าแก่ จ้างหมอผีเขมรคนนั้นมาฆ่าชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านน่ะอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้ต้องย้ายหมู่บ้านหนีออกไป และเขาจะได้ที่ดินมาที่มีสายแร่ทอง พรานชดว่าเอาแบบนี้เราจะเอายังไงกันดีเราจะป้องกันยังไงกันดี ถ้าจะมันจะให้ไอหมาป่าตัวนั้นออกมาฆ่าคนในหมู่บ้านอีกหลวงพ่อบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยข้าก็ใช้งัวธนูไปและเองอ่ะก็เก็บไปเนี่ยไว้ป้องกันตัว หลวงพ่อบอกเรื่องเนี้ยถ้าเราไปบอกใครตอนเนี้ยไม่มีใครฟังเราหรอก ต้องหาหลักฐานเพิ่ม และตอนต่อจากนี้ไปก็คอยดูแลตัวเองให้ดีไปบอกพวกชาวบ้านด้วยให้คอยระวังตัวอย่าประมาท ไอหมาป่าตัวเนี้ยเป็นหมาป่าอาคมไม่ใช่สัตว์ร้ายแบบที่เราเคยคิด ปืนธรรมดาเนี่ยก็น่าจะฆ่ามันได้นะ เหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหมาป่าออกอาละวาดเกือบทุกคืนจนชาวบ้านย้ายหนีไปเกือบหมดหมู่บ้านเหลือแค่10หลังที่ยังย้ายไปไหนไม่ได้ เพราะยังขายที่นาไม่ได้และก็ยังซื้อที่ใหม่ไม่ได้ จนพานชดมาหาหลวงพ่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ คงเป็นหมู่บ้านร้างแน่หลวงพ่อช่วยทีนะครับช่วยปราบไอ้หมาป่าตัวนี้ทีเถอะหลวงพ่อบอกข้าน่ะละทางโลกไปแล้วจะให้ข้าสึกไปเลยพานชดบอกไม่ใช่แบบนั้นครับผมหมายถึงว่าหลวงพ่อน่าจะมีวิธีกำลาบไอ้หมาป่าตัวนี้ใช่ไหมครับ หลวงพ่อก็นิ่งไปสักพักแล้วก็บอกว่ามันก็พอมีวิธีนะ อยู่ที่เจ้าจะยอมไหม พานชดก็ถามว่าอะไรหรือครับ หลวงพ่อนิ่งไปสักพักแล้วก็บอกว่า หมาป่าก็ต้องเจอเสือนะสิ ถึงจะกำลาบมันอยู่พานชดก็ทำหน้างงๆหลวงพ่อบอกว่า ข้าจะสอนวิชาเสือสมิงให้เจ้าเจ้าจะแปลงร่างเป็นเสือใหญ่ได้แล้วก็จะปราบไอ้หมาป่าตัวนั้นได้แต่เจ้าน่ะ เรียนแล้วต้องอย่าไปทำผิดกฎไม่งั้นวิชาจะเข้าตัวและเจ้าจะกลายเป็นเสือไป พานชดชั่งใจอยู่นิดหน่อยแล้วก็บอกว่า ผมเชื่อใจหลวงพ่อครับผมขอเรียนวิชานี้ จากนั้น หลวงพ่อก็สอนวิชาเสือสมิงให้กับพานชด พร้อมกับสักยันต์เสือลายพาดกรไว้ที่หน้าอก ระหว่างที่พานชดกำลังเรียนวิชาเสือสมิงกับหลวงพ่อนั้น พวกหัวหน้าหมู่บ้านก็รีบให้เจ้าหมอผีโบมีจัดการกับพวกชาวบ้านที่เหลือตอนนี้เหลือแค่ห้าบ้านที่ยังอพยพไปไหนไม่ได้ก็เลยต้องเอามาอาศัยวัดเพราะไม่รู้จะไปที่ไหน บ้านก็อยู่ไม่ได้เพราะกลัวอันตรายทั้งหมดต้องมาพึ่งใบบุญหลวงพ่อ ฝ่ายหัวหน้าหมู่บ้านพอรู้ว่าทุกคนที่เหลือไปอยู่ที่วัด ก็บอกกับเจ้าหมอผีว่าพวกมันรวมตัวกันอยู่ที่วัดแบบนี้น่าจะจัดการได้สะดวกนะ เดี๋ยวไปจัดการเลย เจ้าหมอผี โบมีก็บอกว่าที่วัดเนี่ยมีคนดีมีฝีมืออยู่ รอคืนวันเพ็ญก่อนวันนั้นน่ะข้าจะมีพลังเพิ่มขึ้นข้าจะจัดการมาให้หมดไปเลยทีเดียว ผู้คนที่มาอาศัยอยู่ที่วัดพอรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าที่ว่าเกิดขึ้นน่ะ ก็ต่างด่าและสาปแช่งหัวหน้าหมู่บ้านว่า แต่ก็ไม่กล้าไปทำอะไรเพราะกลัวว่าจะให้เจ้าหมอผีเขมรคนนั้นน่ะให้ ส่งหมาดำมาฆ่า หัวหน้าหมู่บ้านก็ส่งข่าวไปให้เฒ่าแก่รู้ว่า วันเพ็ญ15 ค่ำเนี่ยจะจัดการอย่างเด็ดขาดกับชาวบ้านที่เหลือกับหลวงพ่อ เฒ่าแก่รู้ก็ดีใจแล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยจะมาด้วยจะมาดูความตายของไอ้พวกที่เหลือ พวกชาวบ้านน่ะแทบไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้แต่อาศัยวัดไปก่อน ส่วนหลวงพ่อก็คอยกำกับพานชดให้ท่องคาถาและก็วิชาที่สอนให้จนขึ้นใจและใช้เพราะเวลาจะใช้จะได้ไม่ติดขัด จนหลวงพ่อให้พรานชด ลองแปลงร่างเป็นเสือแล้วก็แปลงร่างกลับมาเป็นคนทำแบบนี้อยู่จนพรานชดทำได้คล่อง พรานชดแปลงร่างเป็นเสือที่ยืนสองขาแบบคนสูงเกือบ3 เมตรใหญ่โตมากแล้วก็โจรวิ่งเข้าไปในป่าสักพักก็กลับมาแล้วก็แปลงร่างเป็นคนเหมือนเดิมหลวงพ่อเห็นแล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่า เจ้าน่ะสำเร็จวิชาสมิงแล้ว จงใช้ในทางที่ดีอย่าไปใช้ในทางที่เสียของมันจะเข้าตัว แล้ววันเพ็ญ15 ค่ำก็มาถึงรถเฒ่าแก่พร้อมลูกน้องก็มาจอดที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วก็บอกกันพูดคุยว่าพ้นคืนนี้ไปพวกเราจะรวยกันแล้ว คืนนั้นพอเริ่มมืด หมอผีโบมีก็เริ่มสวด มนต์คาถาแล้วก็กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่ากระโจนออกไปทางวัดทันที พอถึงวัด เสียงหมาก็เห่าดังกันระงมพวกชาวบ้านที่มาอาศัยอยู่ด้วยก็ต่างหวาดกลัว พรานชดลุกขึ้นมาถามหลวงพ่อมันคืออะไรครับ หลวงพ่อบอกมันมาแล้ว เสียงเจ้ามนุษย์หมาป่าทุบประตูกุฏิดังปังปังปังจนประตูใกล้จะพังหลวงพ่อก็บอกพรานชดว่าถึงตาเจ้าแล้วพรานชดก็ท่องคาถาและกลายร่างเป็นเสือยืนสองขากระโจนออกไปนอกกุฏิ คนในร่างเสือสมิงเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่าสองคนสองสิ่งเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดเสือสมิงตะปบเข้าไปที่หน้าของมนุษย์หมาป่าอย่างจังจนเลือดสาดเจ้ามนุษย์หมาป่าพยายามจะสู้แต่ด้วยฤทธิ์อาคมที่เรียนมาและพลังเสือที่ได้รับทำให้เจ้ามนุษย์หมาป่าสู้ไม่ไหวต้องกระโจนหนีและวิ่งกลับไปทางบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านเจ้าเสือสมิงก็วิ่งไล่ ตามมาจนถึงบ้านของหัวหน้าหมู่บ้านและเกิดการต่อสู้กันอีกท่ามกลางสายตาของพวกเฒ่าแก่และหัวหน้าหมู่บ้านไม่นาน เจ้ามนุษย์หมาป่าก็โดนเจ้าสมิงกัดคอขาดตาย พอเจ้ามนุษย์หมาป่าตายก็กลายร่างเป็นหมอผีโบมีเหมือนเดิมพวกหัวหน้าหมู่บ้านเห็นแบบนั้นก็เลยหันปืนมายิงทางเจ้าสมิงแต่เจ้าสมิงไม่เป็นอะไรเจ้าสมิงก็โจรเข้าไปกัดพวกนั้นจนตายกันทั้งหมด แล้วก็โจรวิ่งกลับไปทางวัด จนเช้าก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อและชาวบ้านที่เหลือฟัง พวกชาวบ้านที่เหลือ พอได้ยินก็สบายใจขึ้นว่าคงไม่มีเจ้ามนุษย์หมาป่าตัวนั้นออกมาทำร้ายอีกแล้ว จากนั้นก็รีบส่งข่าวไปให้พวกที่ย้ายออกไปได้รับรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงให้บอกกันปากต่อปากและให้ย้ายกลับมา ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม และก็ใช้ชีวิตกันอย่างเป็นปกติสุขกันตลอดมา ครับก็จบลงแล้วนะครับเรื่องพญาสมิงล่ามนุษย์หมาป่า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ